Vegi-Vera เครื่องดื่มผงจากใบอ่อนข้าวสาลีและว่านหางจระเข้ยังมากด้วยคุณประโยชน์คือ 1. เป็นแหล่งรวมของวิตามิน B2 ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกาย ได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันตามปกติครับ 2. ยังมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท 3. มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของเม็ดเลือดแดงและเยื่อบุต่างๆครับ กล่องหนึ่งมี 30 ซอง ทานง่ายครับ เพียงแค่นำไปผสมน้ำ 250 มิลลิลิตรเขย่าให้เข้ากัน ก็สามารถดื่มได้ทันที อุดมไปด้วยคุณภาพครับ สดชื่นจริงๆ Vegi-Vera เครื่องดื่มชนิดผงใบอ่อนข้าวสาลี ไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ Vegi-Vera by ZHULIAN.